แหลมตะโนดนะ ตะโนดนี่แปลว่าต้นตาลนะ แต่คำว่าตะโนดเนี่ยจะเป็นคำภาษาเขมรนะฮะ เรียกตะหนอดนะตะหนอด ส่วนคำว่าตาลเนี่ยมาจากตาลละนะจะเป็นพวกภาษาบาลี ก็ แถวนี้เนี่ยน่าจะมีอิทธิพลของ การค้าข้าม คาบสมุทรมาลายามาสมัยโบราณนะ ก็ ลงตรงนี้ก็ ต่อทะเลสาบสงขลาต่อข้ามไปอีกฝั่งได้ สมัยก่อนมีการค้าข้ามมหาสมุทรกันเยอะนะ เพราะว่า ขนสินค้าไปตรงนี้เนี่ยไม่เสี่ยงโจรสลัดนะครับถ้าไปอ้อม แหลมมาลายูเนี่ยจะ ช่องแคบมะละกาเนี่ยจะติด เสี่ยงเรื่องโจรสลัด แหลมตะโนด